พี่น้องก็เบิ่งน้ำฝนตกคืนเดียวครับ ได้การเลยครับ เพิ่นออกล่าหาปลาครับ ใส่มอง ท่วมนาเลยครับพี่น้อง <laughs> 10-20 กว่าไร่พี่น้อง แต่มันน้ำไม่อีกเรียบร้อยครับ น้ำเต็มเลยพี่น้อง คืนเดียวครับ รู้เรื่อง โอ้โห เต็มคันนาเลย พี่น้อง คืนเดียวครับ เต็มเลยครับคันนา โอ้ ขนาดฝนตก ใส่มองครับพี่น้อง ใส่มอง น้ำแบบหลายเลย น่ากลัวมากครับน้ำ